ชัวร์แล้วโอนเงิน ห้าพัน บาทชุดแรก หนึ่งล้านหกแสนคน อาชีพค้าขายได้เป็นล้าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ความคืบหน้ากรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจะได้รับเงินดูแลเยียวยารายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ผ่านทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานั้น นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยว่ามีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามมาตรการนี้จำนวน ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคน และมีการยกเลิกการลงทะเบียนแล้วจำนวน สามแสนสามหมื่น คน ทั้งนี้ในวันที่ แปด เก้า สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นไปตามกำหนด เจ็ด วันทำการ กระทรวงการคลังจะทยอยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ผลการคัดกรองให้กับผู้ลงทะเบียนได้รับทราบ จากนั้นจะทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในวันเดียวกัน ก็คือวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในล็อตแรกมีผู้ผ่านการคัดกรองยอดรวมประมาณ หนึ่งล้านหกแสน คน โดยอาชีพส่วนใหญ่ก็คืออาชีพค้าขายจำนวนกว่า หนึ่งล้านคน ส่วนกลุ่มอาชีพที่รัฐมีข้อมูลและตรวจสอบได้เร็วจำนวน สี่ กลุ่ม ก็ได้แก่ แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ มัคคุเทศก์ และผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนอาชีพที่เหลือกำลังเร่งตรวจสอบอย่างสุดความสามารถ เพราะรัฐบาลเข้าใจดีว่าเงินเยียวยายิ่งได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชน แต่ข้อมูล ยี่สิบสี่ ล้านคนที่ลงทะเบียนนั้น อาจต้องใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างนาน นายลวรณกล่าวนะคะ